เห็นไหมเนี่ยเขาก็โดนกันเหมือนกันเป็นแถวเลยอ่ะทุกคนดูดิโทรศัพท์จ๋ามันใหม่มากนะใหม่กิ๊บแต่มีฝุ่น มองเห็นปะมันอยู่ตรงร่องของกล้อง ต้องให้เอาเข็มอ่ะเข้าไปเขี่ยฝุ่นไหมอ่ะโทรศัพท์จ๋าถูกตัดถูกปัดตกไปเป็นเกรด B ไม่สามารถเคลมได้โปรข้ามเวลาที่เอาเครื่องเก่าแลกเครื่องใหม่แบบ0 บาทของจ๋าไม่สามารถแลกได้เพราะว่ามันมีฝุ่นเข้าไปอยู่ในร่องกล้องค่ะไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นใครที่ใช้โปรนี้อยู่บ้างคะมาคอมเมนต์หน่อยค่ะว่ามีใครใช้โปรข้ามเวลาบ้างไหมคะแล้วตัวเองได้เกรดอะไรบ้างช่วยมาคอมเมนต์บอกหน่อยเลยแล้วเพราะอะไรจ๋าไม่รู้นะว่าของจ๋าแฟร์ไม่แฟร์ตรงจ๋าไม่มีรอยเลยเขาบอกว่าถ้าเกิดสภาพเครื่องดีแบตดีทุกอย่างดีคือสามารถแลกได้แต่ของจ๋าไม่สามารถแลกได้เพราะว่ามันมีฝุ่นอยู่ในร่องของกล้องแล้วตอนนี้จ๋าต้องเพิ่มเงินอีก 16,000 กว่าบาทเพราะฝุ่นอยู่ในขอบกล้องอันนี้เหมือนเครื่องใหม่เลยจ๋าใช้ไม่ถึง1 ปีตอนนี้คือที่ออฟฟิศจ๋าซื้อมา5 เครื่องนะจ๋าเอาไว้แจกพันธมิตร Affiliate เนาะของ Kio แล้วจ๋าก็มาแจกพนักงานที่ Kio ใช้ตอนนี้พนักงาน Kio คือใช้ iPhone 17 โอ้แบบช่ำคงจ๋าอุตส่าห์รอเพราะเขาบอกเนี่ยนะตอนนี้มันมีบริการเก่าแลกใหม่นะคะแบบ0 บาทเราก็ลงทะเบียนเราก็คิดว่าเราจะได้จ๋าลั่งรอ2 ชั่วโมงจ๋าแลกไม่ได้เพราะว่ามีฝุ่นติดขอบค่ะเจ้าหน้าที่พนักงานที่นี่เขาไม่ได้เกี่ยวนะคะ
อ่า
มันเกี่ยวกับมาตรการของทางศูนย์มาตั้งแต่เริ่มพนักงานเนี่ยมารับหน้าเนี่ยแต่ละคนน่ะโดนทุกโต๊ะเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยลูกค้าแบบขอบคุณค่ะเอาเลยค่ะเอาหนักๆเลยเห็นปะอ่ะทุกคนว่ามันเกินไปไหมจ๋าเรื่องมากหรือว่ามันเกินไปจริงๆทุกคนช่วยบอกจ๋าหน่อยถ้ามันเป็นรอยจ๋าแบบเฮ้ยโอเคเลยนะนึกออกปะแต่อันนี้ฝุ่นนะแล้วมันเกิดมาจากเครื่องอ่ะคุณบอกให้เรามาสมัครโปรนี้แล้วสุดท้ายแม่งไม่ได้เพราะฝุ่นมันเกินไป
เออ อืม
พี่โดนตรงไหนบ้างนะคะ
ตรงที่ชาร์จครับ
ที่ชาร์จ
แล้วใช่ว่า
ที่มีฝุ่น
ก็ตรงขอบกล้องครับ
ขอบกล้อง
ใช่ใช่
อ้าวเหมือนกันเลยขอบกล้อง
เหมือนจ่าเลยอะขอบกล้องแล้วเราจะกันฝุ่นไม่ให้เขาขอบกล้องยังไงก่อน
น่าจะต้องใช้แล็บพันตลอดการใช้งาน
โอ้โห
ใช่ไม่เราจะต้องเอาสกอตเทปพันกล้องอย่างนี้ป่ะมันถึงจะได้แบบเต็มร้อยอะคือเจ้า
<laughs>
รูปให้หลายรอบมาก
หน้าที่เขานั่งสารเจ้าหน้าที่ดี่มากเจ้าหน้าที่คือนั่งสาร
ใช
เออ
แต่นโยบายของศูนย์น่ะจะพูดตรงว่าจากเครื่องเปลี่ยนค่ายซื้อเครื่องใหม่เดี๋ยวจะให้เลยค่ะเอาเครื่องใหม่คือตรงนู้นดีกว่าไม่เอาทูแล้วไปค่ะ
ใช่
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ